เหลือเวลาอีก 24 ชั่วโมงก็จะมีความชัดเจนแล้วว่าพรก.ฉุกเฉินที่ประกาศใช้เพื่อควบคุมสถานการณ์การระบาดโควิด -19 มาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคม 2563 จะถูกขยายออกไปอีกหรือจะถูกยกเลิก หลังจากในสัปดาห์ที่ผ่านมาประเด็นพรก.ฉุกเฉินนั้นสร้างความสับสนเป็นอย่างยิ่ง เพราะภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีการยืนยันว่าครม.เห็นชอบหลักการร่างพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. 2558 เพื่อนำมาใช้ทดแทนโดยจะไม่ขยายพรก.ฉุกเฉินที่จะสิ้นสุดลงในวันที่ 30 กันยายนนี้ที่ประกอบกับคณะกรรมการโรคติดต่อที่มีอนุทินชาญวีรกูลเป็นประธานก็เตรียมผ่อนคลายเต็มที่ด้วยการมีมติลดวันกักตัวจาก 14 วันเหลือเพียง 7 วันเท่านั้นแต่คล้อยหลังไปอีก1วันศปก.ศบค.ที่มีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นประธานกลับเตรียมเสนอให้ศบคชุดใหญ่ที่นายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานการประชุมในวันที่ 27 กันยายนนี้ขยายพรกฉุกเฉินออกไปอีก 2 เดือนและปรับเวลาเคอร์ฟิวจาก 3 ทุ่มถึงตี 4 เป็น 4 ทุ่มถึงตี 4 แทนจึงนับได้ว่ากระแสข่าวในรอบสัปดาห์นั้นสวิงไปสวิงมาและส่งผลกระทบในเชิงความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างมากดังนั้นการจะยกเลิกหรือการขยายพรกฉุกเฉินที่ใช้มากว่า 1 ปีครึ่งคงต้องรอการชี้ขาดจากที่ประชุมศบคใหญ่ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เท่านั้น จะเห็นได้ว่าแต่ละฝ่ายล้วนมีแนวทางและความคิดเป็นของตัวเองในการเสนอและ 3 ใน 4 เป็นแนวทางที่ดูจะซอฟต์ลงมีเพียงข้อเสนอของฝ่ายความมั่นคงเท่านั้นที่แตกต่างแต่ก็ยากที่จะเดาใจว่าในท้ายที่สุดแล้วพรกฉุกเฉินจะถูกยกเลิกหรือขยายออกไปอีกแต่อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขและในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อก็พูดถึงพรกแก้ไขเพิ่มเติมพรบโรคติดต่อพ.ศ. 2558 หรือพรกควบคุมโรคที่ครม.เห็นชอบแล้วว่ามีอำนาจเหมือนพรกฉุกเฉินที่ได้ใช้อยู่ในปัจจุบันโดยสามารถที่จะสั่งปิดสถานที่ประกาศเคอร์ฟิวได้สั่งการบุคลากรเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติงานภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขได้ทั้งหมดและหากเป็นเช่นนั้นก็อาจไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่คงต้องรอความชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีและศบคจะฟันธงออกมาอย่างไรในวันที่ 27 กันยายนนี้พรกฉุกเฉินฉบับแรกจะถูกยกเลิกไปและจะมีพรกอีกตัวที่มีอำนาจเหมือนกันแต่สอดไส้บางอย่างที่ฝ่ายค้านกำลังจับตามาใช้แทนและเปลี่ยนแปลงผู้มีอำนาจสั่งการเพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเมืองต่อไปสยบรอยร้าวจากการรวบอำนาจหรือจะยังคงพรกฉบับเก่าออกไปอีกครั้งแต่ปรับลดบางมาตรการลงผ่อนคลายให้ประชาชนได้ทำมาหากินมากขึ้นเพื่อจะได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจ